สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษารัสเซียกับครูเซกี้ วันนี้เราจะมาเรียนกันตัวอักษรรัสเซีย Поехали ไปกันเลยนะครับ โอเค ในภาษารัสเซียมีตัวอักษรทั้งหมด สามสิบสาม ตัว มันประกอบด้วยพยัญชนะ ยี่สิบแปด ตัวนะครับ แล้วก็มีสระ สิบ ตัว แล้วก็มีเครื่องหมายกำกับเสียง สอง ตัว มีตัวอักษรพิมพ์ มันดูอย่างนี้นะครับที่เห็นในภาพ แต่ก็ มีตัวอักษรเขียนด้วยนะครับ เปรียบเทียบ ตัวอักษรพิมพ์ ตัวอักษรเขียนมันดูไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ดูหน่อย ตัวอักษรพิมพ์ดูอย่างนี้ ตัวอักษรเขียนดูอย่างนี้นะครับ บางทีเราใช้ ตัวอักษรพิมพ์ บางทีเราใช้ตัวอักษรเขียน ส่วนครู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวอักษรครูเขียนด้วยตัวอักษรพิมพ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวอักษรเขียนนะครับ มันแล้วแต่ เอาที่สะดวกนะครับ ถ้านักเรียนสะดวกเขียน ตัวอักษรพิมพ์ ก็เขียนตัวอักษรพิมพ์นะครับ แต่ถ้าอยากจะฝึกตัวอักษรเขียน ครูแนะนำใช้โปรพิซีนะครับ เวลาเราฝึกเขียน เราจะใช้สมุดฝึกเขียน ในภาษารัสเซียมันเรียกว่าโปรพิซีซื้อได้ที่ร้านหนังสือนะครับ อาจจะไม่แพง ช่วงนี้ประมาณ หนึ่งร้อย รูเบิล สองร้อย รูเบิล มันดูประมาณนี้นะครับ แบบมีตัวอักษรเราจะฝึกเขียน ในภาษารัสเซียมีบางตัวที่ออกเสียงเหมือนในภาษาไทย มีบางตัวที่ออกเสียงไม่เหมือนในภาษาไทย เราจะเรียนทั้งหมด สามสิบสาม ตัวนะครับ เริ่มเรียนกันเลย สระอาเหมือนในภาษาไทยนะครับ คำว่าอานานัส สับปะรด พยัญชนะแบ เหมือนบอใบไม้ บาบูชกา พยัญชนะแว มันไม่เหมือนวอแหวนนะครับ ริมฝีปากมันต้องแตะฟันบนนะครับอย่างนี้ แว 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 ไม่เหมือนวอแหวน มันเป็น วอแหวน วอแหวน ริมฝีปากมันแตะฟันบนนะครับ วอแหวน โอเค ฝึกด้วยกันนะ เหมือนคำว่าวิลกา วิลกา ฝึก วา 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 วอ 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 วี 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 ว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  โอเคต่อไปนะครับ พยัญชนะแก มันเหมือนกอไก่แต่ว่ากอไก่เสียงไม่ก้องมันไม่สั่นในคอแต่ แกในภาษารัสเซียมันต้องสั่นในคอด้วยนะครับมันเป็นเสียงก้อง ถ้านักเรียนไม่รู้จักเสียงก้อง ก็พยายาม ออกเสียง นอนหนูหรือมอม้ามันเป็นเสียงก้องนะครับมันต้องสั่นในคอ เหมือน พยัญชนะแกในภาษารัสเซียสั่นในคอแกแก มันคำว่าการา ฝึกพร้อมกันนะครับ กากา กอกอ กีกี กก เสียงก้อง โอเคพยัญชนะเดเหมือนตัวเด็ก ดอม สระเย มันคำว่าเยดา มันคล้ายกับสระเอแต่ไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นเยเยเยดา ฝึกด้วย เบเบ เวเว เกเก เดเด คล้ายกับสระเอแต่ มันเหมือนมียอยักษ์ข้างใน ที่ให้อ่านควบกล้ำด้วยมันแบบเยเยไม่เอแต่เย เบเบเวเวเกเกเดเด โอเคต่อไปนะครับสระโย มันคำว่าโยลกา ถ้า สระโย อยู่ก่อนพยัญชนะมันออกเสียงง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้ามันอยู่หลังพยัญชนะมันออกเสียงยากนิดหน่อยสำหรับคนไทยเพราะว่าในภาษาไทยไม่มี สระโย โอเคฝึกฝึกด้วยกัน เบล เบล เวล เวล เกล เกล เดล เดล ถ้านักเรียนออกเสียงยาก นักเรียนน่าจะออกเสียง เบียวเบียวครูแนะนำออกเสียง เร็ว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 มันจะเป็น เบียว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  ในสุดท้ายมันจะเป็นสระยอเหมือนคนรัสเซียออกเสียงนะครับ อีกหนึ่งรอบ ในตอนแรกน่าจะออกเสียงเบียว แต่ถ้าออกเสียงหลายรอบเร็วๆมันจะเป็นเบียว เบียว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 เห็นไหมครับ เป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้นะครับถ้าออกเสียงไม่ถูก ปกติเราออกเสียงช้าๆทำให้มัน ฟังชัดๆแต่ใน วิธีนี้มันจะต้องออกเสียงเร็วๆทำให้มัน ฟังชัดๆนะครับ โอเคฝึกอย่างนี้ได้ พยัญชนะ Ж มันเหมือนจอจานแต่ว่า ลิ้นมันไม่แตะเพดานไม่แตะฟันบน ไม่แตะอะไรนะครับแล้วก็มันเป็นเสียงก้องต้องสั่นในคอ <coughs> มันคำว่า живот โอเคฝึกด้วยกัน жа жа жо жо жи жи жу жу เหมือนจอจานแต่ไม่แตะเพดานไม่แตะฟันบนนะครับ жа жа жо жо жи жи жу жу และสั่นในคอด้วยเสียงก้อง โอเคต่อไปนะครับพยัญชนะ Z เสียงก้องเหมือนกันสั่นในคอเหมือนโซโซแต่สั่นในคอนะครับ มันคำว่า заяц ฝึกด้วยกันครับ за за зо зо зи зи з з เหมือนโซโซแต่สั่นในคอ z z за за зо зо зи зи з з โอเคต่อไปนะครับสระอีเหมือนในภาษาไทยเลย อีกลา พยัญชนะย หรือคนรัสเซียเรียกว่าอีกรัตกายะ มันคำว่าโยกา พยัญชนะแก มันเหมือนกอไก่หรือคอควายสำหรับคนรัสเซียมันพยัญชนะเดียวกันนะครับไม่ต่างกัน มันคำว่ากะโกส กะกะ โกโก กูกู คีคี เป็นคอควายหรือกอไก่ได้ทั้งสองนะครับ พยัญชนะแลหรือ L ปกติถ้าเราไปเรียนที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยครูจะสอน L แต่พ่อแม่สอนแล ครูสกี้ก็สอนแลเพราะว่ามันง่ายกว่านะครับ โอเคมันคำว่าลดกะ ลาลา ลอลอ ลีลี เลเล พยัญชนะแม่หรือ M มามา พยัญชนะแน หรือ N นอส สระโอ โอวัช พยัญชนะแพ หรือแป พอพานปอปลาสำหรับคนรัสเซียมันตัวอักษรเดียวกันนะครับ ไม่ต่างกัน ปาปา พยัญชนะแรหรือแอร์ เรกา กระดกลิ้นนะครับ ระระ รอรอ รูรู ริริ พยัญชนะแซ หรือ S снег พยัญชนะแต่ ตัวทหารหรือตัวเต่า สำหรับคนรัสเซียตัวอักษรเดียวกันนะครับไม่ต่างกัน тигр สระอู ухо พยัญชนะแฟหรือ F фильм พยัญชนะแค หรือคา хлеб ฮอนกฮูก พยัญชนะแซ цыпленок ปลายลิ้นมันแตะเพดานและฟันบนเหมือนตัวทหารแต่ออกเสียงโซเสือนะครับ แซแซ ซาซา โซโซ ซซ ซูซู ปลายลิ้นแตะเพดานแตะฟันบน ออกเสียงโซเสือนะครับซาซาโซโซซซซูซู พยัญชนะเชเหมือนชช้าง чашка ชาชา ชูชู ชีชี เชเช เหมือนชอช้างเลยนะครับ แล้วก็พยัญชนะแช ตำแหน่งลิ้นเหมือนจอจานที่เราเรียนมาจำได้ไหมแจ แต่แจมันเสียงก้องแต่อันนี้เสียงไม่ก้องนะครับ ไม่แตะเพดานไม่แตะเพดานลิ้นไม่แตะเพดาน คำว่าชับกะ <coughs> ชาชา ชอชอ ชิชิ ชูชู พยัญชนะเช มันเหมือนชอช้างแต่ลิ้นไม่แตะเพดาน เชนก ชาชา ชอชอ ชีชี ชูชู เครื่องหมายกำกับเสียง твердый знак หรือสัญลักษณ์ твердый знак มันไม่มีเสียง มันให้อ่านไม่ควบกล้ำดูตัวอย่าง съемка มัน เซเป็นพยางค์แรก พยางค์ที่สองจะเป็นยม ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ твердый знак มันจะออกเสียง съемка แต่ที่นี้มันมีอยู่ ก็เลยมันออกเสียงไม่ควบกล้ำ съемка ดูตัวอย่างอื่น разъезд ถ้าไม่มีมันจะออกเสียง разъезд ให้สังเกตความแตกต่าง разъезд разъезд въезд въезд съезд съезд เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ твердый знак ให้อ่านไม่ควบกล้ำมันไม่มีเสียง มันแค่ให้อ่านไม่ควบกล้ำนะครับ ต่อไปสระอือเหมือนในภาษาไทย сыр แล้วก็มีเครื่องหมายกำกับเสียง мягкий знак สัญลักษณ์ мягкий знак ทำให้อ่านไม่ควบกล้ำเหมือน твердый знак แต่ก็ทำให้พยัญชนะตัวสะกดในพยางค์อ่อน เหมือนมีสระอี แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ออกเสียงสระอี มันแค่เป็นตำแหน่งของลิ้นนะครับ ดูตัวอย่าง больно вольно сильно пыльно обильно มันให้อ่านไม่ควบกล้ำและเหมือนมีสระอี แต่มันไม่ได้ออกเสียงนะครับ สระแอ электричество สระยู юг ถ้ามันอยู่หลังพยัญชนะมันจะออกเสียงยากนิดหนึ่งสำหรับคนไทย เพราะว่าในภาษาไทยไม่มีสระยู แต่มีสระอิวดูก่อนสำหรับคนรัสเซียมันจะออกเสียงยังไงนะครับบิวบิววิววิวดิวดิวซิวซิวถ้านักเรียนออกเสียงอิวอิวแบบบิวบิวครูแนะนำอ่านหลายรอบเร็วๆและในสุดท้ายมันจะออกเสียงเหมือนคนรัสเซียบิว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 ได้ยินไหมครับในสุดท้ายมันออกเสียงบิวมันไม่ได้ออกเสียงบิวมันออกเสียงบิวถ้าออกเสียงไม่ถูกให้อ่านหลายรอบเร็วๆมันในสุดท้ายจะออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ แต่ สำหรับคนรัสเซียมันเป็นสระยูบิวบิววิววิว ดิวดิวซิวซิวไม่ใช่ยู ยู สระยา яйцо <coughs> бя бя вя вя ня ня дя дя คนไทยน่าจะออกเสียงเอียเอียแบบเบียเบียเวียเวีย ก็เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่เอียมันเป็นยา ครูแนะนำให้ ออกเสียงหลายรอบเร็วๆแบบเบีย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 ในสุดท้ายมันจะออกเสียงยาสระยามันไม่ใช่สระเอียมันสระยานะครับ เบียเบียเวียเวีย ญาญาเดียเดีย โอเคตอนนี้จะทบทวน พยัญชนะ Ж жа жа жо жо жи жи жу жу จำได้ไหมมันต้องสั่นในคอเหมือนจอจานแต่ลิ้นไม่แตะเพดานไม่แตะฟันบน มาแตะอะไรครับ และสั่นในคอเสียงก้อง แล้วก็มีพยัญชนะแช ตำแหน่งของลิ้นเหมือนกันแต่มันไม่สั่นในคอ ชะชะ ชอชอ ชิชิ ชูชู ให้เปรียบเทียบ жа жа ша ша жо жо шо шо жи жи ши ши жу жу шу шу ตำแหน่งของลิ้น ตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ ж สั่นในคอ ชไม่สั่นในคอ โอเค พยัญชนะเชเหมือนชอช้าง ชาชา ชอชอ ชีชี ชูชู และพยัญชนะเช เหมือนชอช้างแต่ลิ้นไม่แตะเพดานไม่แตะฟันบน ชาชาชอชอ ชีชี ชูชู และเปรียบเทียบ ชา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 ชอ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 ชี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  ชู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  ได้ยินไหมครับมันต่างกัน โอเคแล้วก็มี z ที่เหมือนโซโซแต่สั่นในคอเป็นเสียงก้อง za za zo zo zi zi zu zu โอเคสำหรับวิดีโอนี้แค่นี้นะครับ ถ้านักเรียนมีคำถามก็ทำในคอมเมนต์ได้ครูจะตอบนักเรียนทุกคน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอใหม่